ไม่ใช่ร้านอาหารธรรมดา แต่เป็นร้านอาหารที่โคตรจะ feel ดีมากๆ ยิ่งตอนเย็นแสงอาทิตย์กระทบกับน้ำคือสวยมากนี่เราอยู่ที่ร้าน naam1608 ค่ะ บรรยากาศภายในร้านก็คือ ดีมากร้านตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะทุกคน
ลมเย็นๆ ฟังเสียงคลื่นนั่งดูเรือ
คือ feel good สุดๆ ค่ะ ราคาอาหารก็คือธรรมดาทั่วไปเลยนะคะเครื่องดื่มในร้านก็จะมีเป็นน้ำผลไม้แล้วก็ค็อกเทลนะคะ น้ำมะม่วงปั่นคือเอาใจโบไปเลยค่ะกลิ่นหอมมะม่วงหวานอร่อยแก้วนี้ให้10เต็ม10เลยค่ะ สั่งมา 7 เมนูนะคะนำเหนอยำมะม่วงกุ้งสดค่ะ กุ้งกระเทียมก็คือ the best มากอ่ะให้ดูตัวกุ้งก็คือตัวใหญ่มากค่ะ แล้วคือกุ้งนุ่มมากอ่ะดูสีหน้าก็รู้ว่าอร่อยจริง นั่งกินข้าว ฟังเพลง ฟังเสียงคลื่นน้ำดูพระอาทิตย์ตก ทุกคนมันฮิวใจมากๆเลยอ่ะ แอบกระซิบนะคะ ใครมาตอนเย็นนั่งริมน้ำสามารถทักไปจองที่เพจได้เลยนะคะเปิดเวลา 11โมงถึง4ทุ่มอยู่ในซอยวัดปทุมคงคาเข้ามาแล้วเจอป้ายนี้แสดงว่ามาถูกแล้วค่ะ เดินตรงไปอีกนิดหน่อยก็จะเจอป้ายร้านนะคะเลี้ยวซ้ายก็เจอร้านแล้วค่ะ
ใครกำลังมองหาร้านอาหารสไตล์นี้ริมแม่น้ำบอกเลยว่าต้องมาลองสัก